บินสู่ขึ้นท้องฟ้าอีกครั้ง
หนักไอ้ลุง
B17G นะ
ลุงอะแบบเนี้ยลุงหนักเลยอะจริง แต่พวกเยอรมันเนี่ย
กูต้องเตรียม
ระวัง
ปืน
ใจ
ตกมุกด้วย
ไม่ใช่เบาๆนะครับพวกเยอรมันเนี่ย
ยิง
MG 151 นี่
ไปปุ๊เลย
โดยเฉพาะกระสุน Air Target นี่มันสุดยอด HE เน้นๆ
กูต้องสวดมนต์ลาไหมเนี่ย
เดี๋ยว ลุงลองลุงจองศาลาให้เลยฮะเดี๋ยวมันจองให้เอาศาลาไหนลุง
โอเคก็เอาที่มิดเวย์แล้วกัน
โอเคครับ
<laughs> มิดเวย์ดีสุด
เออ ทำไมลุงไม่สังกัดแคนบ้างอะลุง
ไม่อะแคนไม่สำคัญทีมสำคัญกว่า นี่
อันนารอเลย
เออ ตอนแรกจะอยู่ฟูฟูเขาไม่รับ
เขารับแต่คนเก่งๆใช่ไหม ซิมิ
ใช่
<laughs>
เฮ้ยฟูฟูทีนะเว้ยสายรถถังเนี่ยผมไม่สายรถถังมันไม่รับผมอะ
กรรม
พอดูไม่รับแล้วไปดูสแต็กของบางคนบางคนเนี่ย ว่าคันรถถังคันเดียวคิวไป3,000 คันน่ะ
โอ้โห
ต้อง 3,000
คันเดียวนะย้ำว่าคันเดียว
ต้อง
ย้ำว่าคันเดียว
3,000 คันขึ้นไป โอ้
หรือว่าไม่ใช่ไม่ต้อง3,000คือดูจากสแต็กไงคนนึงอ่ะมีบางคนมันแบบคิวไป3,000น่ะรถถังให้คันเดียว
อือฮึ
รวมทั้งหมดได้คิวมันได้ประมาณคิวมันได้คิวประมาณ10,000อ่ะ
โอ้โห
ไม่เอาเวลาไหนไปเล่นวะ
นั่นดิ
ทั้งเป็นทั้งชาติเลยนะ
แบบ โอ้โหแบบ คือผมคิวได้ประมาณ1,000 กว่าคันผมก็ซึ้งแล้วอะ ซึ้งในพระธรรมแล้ว
เดี๋ยวนะ
แค่
ผมนี่ได้500 คันไหมเนี่ย
200กูยังเอาไม่ได้เลย
แค่ 2,000 กว่าคัน แค่
ผมนี่ไม่มีปัญญาเลย
ลุงแล้วรถถังเขามีวิธีเองผมเห็นลุงเล่นในคลิปอะเห็นลุงยิงไม่ค่อยโดนเนี่ยเห็นป่ะใช่ป่ะ
ใช่
ผมมีเทคนิคในการยิงให้ลุงลุงต้องแบบเห็นไรลุงเล่นสองใช่ป่ะ
อือฮึ
กะระยะไว้ลุง กะระยะอย่าเล็งขีดแรกถ้าอยู่ไกลๆอย่าเล็งขีดแรก เล็งประมาณขีดที่สามอ่ะ ขีดที่สาม ขีดที่ห้าขีดที่สี่ขีดที่ห้าอย่างเงี้ยถ้าอยู่ไกลๆอ่ะประมาณนั้นเว้ย
โอเคเจอ bomber หนึ่งลำอยู่ข้างล่าง
ถ้าเป็นขีดแรกลุงจะยิงไม่โดนลุงจะยิงไม่โดนเลย
นี่นี่เอง ไม่น่าละทำไมยิงไม่โดนสักที สักกะไปแล้วนะ
เอาลุงบ๊ายบายกับฐานนะ
บ๊ายบาย
แล้วคือถ้าเล่น รถถังเยอรมันอ่ะใช้กระสุน default ลุงไม่ต้องเอา HE เอาออกไปเลยแล้วใส่ default มาให้แล้วใส่กระสุน default มาให้เต็มอ่ะ
กระสุน default กระสุนน้ำมันหัว
แค่นั้นเอง ใช่
ผู้กำลังเสริมเลยครับ
ระเบิดหรือเจาะเกราะ
ระเบิดถ้า HE หัวระเบิดครับ ยิงใครก็ไม่เข้าก็อย่าง EA
กำ เดี๋ยวลุงดิ่งไปแล้วไปเติมระเบิด
กลับดีกว่าอยู่เยอะเกินไปยังไม่สู้ไม่ได้
อือฮึ ตอนนี้
มาเยอะเกินไปกลับดีกว่า
ลดความเร็วอยู่ ค่อยๆลง
เฮ้ยโดน229เออเอามือ
โอ้โหมา เป็นไรติดไฟแล้วโฮอ่ะ
HO
โฮติดไฟแล้วก็บินไม้
มึงไม่ดับแน่มึง ไม่ดับแน่มึงเก็ตด้วยมึงไม่ดับแน่นอนครับ
ใคร
ช็อตดาวเฮ้ยมันนี้ผมเอฟใช่ไหมนั่นโอ้ย น่าอับอาย โดนบอทยิงตายวายวายโดนบอทยิงตายวาย ว้าว
เป็นเพื่อนในเพื่อนฝูงนี่ล้อกันตายเลย
ว้า ว คู่
ว้าวคูลนะ
ดาว บาย
อย่าบอกว่า
บอท
STRP เนี่ยโดนบอทยิงตาย เฮ้ย
โอ้ยพระเจ้าโดนบอทยิงตายเอาขวหนาดเลย
อย่าไปล้อเขาดิเดี๋ยวเขาร้องไห้
ผมนี่หัวเราะเลยครับ โอ้โคตรห่า บอท แฮป GI ไก่เอ้ยเดี๋ยวค่อยพิมพ์
กรรม
เพราะว่าหน้าสีหน้าขวาอยู่มันโอ้โห มันอะไรวะเนี่ย มันอะไรวะ โอ้พระเจ้าเต็มท้องฟ้าหมดเลย
ไปเจออะไรเข้าแล้วนั่น
เขาเรียกว่าดงตีนครับ เขาเรียกว่าดงตีนครับ
สนามบินใกล้ถึงหรือยัง จะได้เติมกระสุน
โอ้ยข้างหลังกูนี่มันใครวะเนี่ย โอ้โห ข้างหลังกูนี่เป็นอะไร โอ้ ฟักมันยิงมาเร็ว หลบเร็ว มันต้องใช้กำลังคนที่เยอะกว่ามั้ง โอ้โห
เจ็ตต้องรุมเจ็ตต้องรุมอย่างเดียว
3 ต่อ 1ไม่ใช่ปัญหา โอ้ พระเจ้ามาหาเอฐานกูดีกว่ามา โอ้ไม่ปีกแดงดำล่วง เออ ทีมมันอยู่ไหนหมด ผมยกนิ้วให้เลยครับ
<laughs>
ผมยกนิ้วให้เลยครับ นิ้วกลางครับยกนิ้วให้เลยครับ เพราะไอ้ไปข้างบนนี่ผมยกนิ้วให้เลย เพื่อนจะตายหามบินอยู่ข้างบนมึงบ้าปะเนี่ย
รอจังหวะไงรอลาดประมาณนั้น
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวทีม โหดร้ายมาก ครับทีมมาโดนเก็บไปทีละตัวทีละตัวแล้วครับ
ไอ้นี้ตูเหลือคนเดียวจะสู้กับใครเนี่ย โดนเจ็ดยิงแป๊บเดียวก็ตาย
ก็ลาก่อย
โอ
ก็ลาก่อยครับไม่ต้องเจ็ตไม่ต้องมือเจ็ตหรอกคุณเตยเอ้ยคุณลุง
้
เรื่องของมือเจ็ตหรอครับแค่พวกวูฟก็ตายแล้วครับ
ฟอกบุ๊ก แค่ฟอกบุ๊กก็ตายละโอ้โหมาทั้งกิวอ่ะ AKIN 2
กูไม่น่าไปล้อเลียนพวกมันเลย
แมวไปรอเรียนเขาทำไม
ผมน่าล้อเลียน มันมาเป็นฝูงเลย
<laughs>
ล้อเลียนเขาไม่มาเป็นฝูงเนี่ย ล้อถังอเมริกามาไว้ลุง
อือฮึ
สิ้นปี
เดี๋ยวลุงจะได้ P80 ละ ค่อยไปลุยเจ็ตกัน
ผมยังไม่ได้เจ็ตเลยครับ
อดทนเอา เดี๋ยวนะ
ผมไม่ค่อยได้เล่นเครื่องบินผมเล่นรถถังฮะ
Jet fighter ดีไหมเนาะ
เพราะ อี ไอช่วงแรกๆกับฟันเล่นไปก่อนมันจะช้าหน่อย
ถ้าได้อัพเครื่องเต็มสูตรนี้ก็เร็วใช่ไหม
ไม่เร็วกว่า P80 มัน P80 Pepper Star รู้จักป่ะลุง
อ่าไม่อ่ะรู้จัก
ปืน M2 อ่ะ ปืน M2
What
มันเลยที่กระจอกมากเลยปืน M2 อ่ะ เอสไม่เสร็จเอสเสร็จปืน M2 อ่ะครับลุง
อืม
กัดฟันได้ไปถึง F80 FP80 F80 F80C อะไรเงี้ย แล้วไปเซเบอร์อะไรเงี้ยก็มันก็เริ่มดีขึ้นมา
เซเบอร์กระสุนหัวระเบิด
เซเบอร์ต้องสุดท้ายปืนหาเหวเลยของมันไม่รู้
โอ้
เอ้า ลงไงของลุงเนี่ย
ไม่รู้
ลงไงของลุงครับ
<laughs> ซ่อมได้ไหมเนี่ย
ทำไม ไม่ได้อะเป็นงี้
จำ
ไม่น่าได้ ได้ไหมลุง
ไม่ได้อ่ะ
ใช่เลย ลงแรงไปอะลุงอะ
อืม โอ้ความเร็วต่ำเกินไป
ความเร็วต่ำแล้วมันดิมันหล่นเนี่ยร่วงอ๋อครับ
คือแบบ เห็นโชคเด้งเลยอ่ะ
ผมไม่ต้องถามได้ลุงเดี๋ยวผมสอนให้เว้ยเดี๋ยวโชว์ดู
อืม โอเค
เอา
โอ้ไปเล่นแบบอื่นดีกว่า
ถามสักหน่อยลุง
เฮ้ยยังพอไปป้อมปืนได้เลยเฮ้ย
โอ้ยไม่ต้องลุงเพราะดีลงมาลุงก็ตายแล้วลุง
<laughs> โอเคงั้น
เพราะดีลงมาลุงก็ตายแล้วฮะ
โอเคไปเล่นลำอื่นโอเคบาย